สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แท้งแมนทีวี วันนี้เป็นการพบกันระหว่างเชมัสปะทะแรนดี้ออตันนะครับผม แรนดี้ออตันในปี 2013 นะครับ ในศึก SmackDown ไลฟ์ ครับผม ออกมาแล้วเชมัส เปิดตัวที่เสียงไซเรนครับ เฮ้ย เก็บศพที่ไหนอะพวก <laughs> ที่ไหนเกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวเปิดไซเรนไปเก็บศพ โอ้ แต่พี่เชมัสหน้าตาจริงจังครับ ไม่ตลกด้วยครับ ตัวเป็นอย่างจริงจังกางแขน กางแขนรู้จักเปล่า God เชมัสอะพระเจ้าเชมัสรู้จักเปล่า พี่เผือกอะพี่เผือก อาเผือก อาฉีอาเผือก แสงส่องมาสว่างเจิดจ้า เจิดจรัสดุจดวงดาว เดินมาอย่างเทพใส่แว่นมันสวยงาม
You should get a haircut like that.
เชมัสครับผม
Please don't. Right after this match. It's a slip of the tongue.
เข้ามาในเวทีครับเชมัส
Everything that Sheamus has accomplished, four-time WWE
เพื่อนเธอมาครับ
champion, former King of the Ring, two-time United States champion.
นี่กางแขน เป็นการเปิดตัวที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ แต่ก็ยังดูดีเอามาเป็นท่าเปิดตัวได้อยู่ แค่กางแขนครับ กางแขนกางแขน กระโดดกางเหมือนนกอะเหมือนนกบินกางปีก <laughs> โหใส่แว่นมันด้วยครับสวยอะแว่นสวยมากอย่างกับเลแบน จากก็แว่นเลแบนอ๋อเปิดตัวเสร็จแล้วครับเชมัสคนต่อไปครับใครเอ่ยเปิดตัว ก็เขาคนนี้ครับ โอ้โดนตีขึ้นมาแล้ว แรนดี้ออตันครับโอ้โห ไม่สะพายเข็มขัดได้ดีๆเลยไม่คาดอะไม่ใช่สะพายไม่คาดถือมา ไม่เหมือนพี่ WWE Champion นะครับผมแรนดี้ออตันนะครับ The Viper ครับอสรพิษแรนดี้ออตัน โอ้รู้สึกว่าแรนดี้ออตันคุณจะชอบดูเขาปล้ำเยอะนะครับผม เห็นอยากดูแรนดี้ออตันกันหลายท่านเลยนะครับ จัดให้ครับ อยากดูแรนดี้ออตันจะจัดให้ดูแต่ปีปัจจุบันเดี๋ยวก็จะเบื่อก็ให้ดูปีอื่นๆบ้างนะครับผม ไม่ดองเก็บไว้ครับดองเก็บไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์ <laughs>
A legend.
เนี่ยดูเข็มขัดก่อนแต่วันนี้ไม่ใช่แมตช์ชิงแชมป์นะครับผม แค่ถือเข็มขัดมาโชว์เฉยๆครับ
Randy Orton's career
พี่
wasn't built on alliances.
สุดหล่อขี้เกียจของ
The most important thing to Randy Orton has been winning championships.
เรา ต้องเข็มขัดมาโชว์อยู่แล้วครับชิงแชมป์ไม่ชิงแชมป์ไม่สนอะ ขอโชว์ไว้ก่อนนะ
He has done that in a major way.
แชมป์ไม่ใช่ใครจะได้ก็ได้ง่ายๆอะ
Time
ได้ทั้งทีพี่ขอโชว์หน่อย
world champion.
เดินแบบนิ่งๆแต่ดูดีอ่ะน้องรู้จักป่ะ น้องรู้จักป่ะพอพี่ดูดีอ่ะพี่จะเดินกี่ก้าวพี่ก็ดูดี พี่จะเดินเฉยๆพี่ก็ดูดีเนี่ย ชูเข็มขัด แค่นี้ก็เฮลั่นสนั่นเวที ไม่มีอะไรมากน้องเอ้ยพี่ไม่ต้องคุยอะไรมาก พี่แค่บอกว่าดูแค่แชมป์พี่ก็พอแล้วการันตีทุกอย่าง <laughs> เอาแล้วครับตอนนี้ครับเราก็จะเข้าปะทะแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ
And we're underway. Looking at these two men, I don't think there's going to be anything traditional about this one-on-one matchup.
อยากดูคู่ไหน บอกมาได้นะครับจะจัดได้จะจัดให้ชมครับ แล้ว ตอนนี้ทั้ง คู่ครับ
These guys are undoubtedly going to give us a show here tonight.
กำลังต่อสู้อยู่ครับ แรนดี้ออร์ตันต่อยเชมัสโดนเชมัสจับยกเสยไปครับผม ทุบแรนดี้ออร์ตันลงไปนอนอีกแล้วครับคว่ำแล้วต่อยไปที่หน้าต่อย กระทืบครับผม เรียกลุกมาดิเจ้าไวเปอร์เหรอแชมเปี้ยนเหรอแชมเปี้ยนเหรอเล่นงานไปที่แขนแชมเปี้ยนครับ อ้าวโดนศอกกลับเลยเชมัส ข้าคือแชมเปี้ยนนะเว้ย dropkick ไปเลยกระโดดถีบ ไปอ้าวโดนจับขาได้ โดนเหวี่ยงลงไปนอนกับเวทีครับผมแรนดี้ออร์ตันโดนเตะหน้าครับ
Looks like Randy Orton has broken a sweat.
โดน เอาคืนนะ
He looks to be a little surprised right now.
จับลุกขึ้นมา
Hey, you're going to absorb some punishment in a wrestling match.
เหวี่ยงแรนดี้ออร์ตัน เข้า turnbuckle ปั๊มจาก ข้างหลังที่ clothesline ครับแรนดี้ออร์
It just goes along with the territory, and he knows that.
ตันร่วง หลังแอน นะจับกด
He's going for the pin. Randy Orton kicks out quickly.
หนึ่ง ได้แค่หนึ่งเดียวครับแรนดี้ออร์ตันยังทนได้สบายครับ
The Apex Predator stays in the hunt with that kick out.
จับแรนดี้ออร์ตัน ลากมา เอาเข่ากระทุงไปที่หน้าครับแทงเข่าไปที่หน้า จับยก
What impact.
ว่าฟาดครับทิ้งไปกับเวทีครับผมทิ้งไปเลยโชว์ว่ากางแขนอีกแล้ว
Bad spot for him to be in here, guys. He's got to do something to get back in this thing.
กางแขนแล้วก็เย่ โคตรลายลงไปเลยแรนดี้ ออร์ตันโดนเล่นงานเยอะนะ
Taken off his feet here.
ครับเนี่ย
And it's moves like that that make him so dangerous.
สำหรับฟิวชั่นด้วย
I have to tell you, the RKO from Randy Orton is a thing of beauty.
โดนเล่น งานเยอะมากแรนดี้ออร์ ตัน จับแรน ดี้ออร์ตันลุกขึ้นมาครับเชมัส
Well, unless you're the one who's getting dropped by it.
จับ มา ลากมา
The Apex Predator's speed and power are just the beginning because an RKO can occur at any moment.
ฝั่ง คนดูครับเหวี่ยงครับ ข้ามไปที่ฝั่งคนดู กรรมการนับถึง3แล้วยังไงดีเชมัส แรนดี้ออร์ตันบอกไม่ต้องเดี๋ยวพี่ตามมาเองน้องเอ้ยต่อยเลยต่อยต่อยต่อยอีก จับเชมัสครับ พาเชมัสเดินเล่นครับ
Corey, it still amazes me how quickly Randy Orton can strike an opponent with the RKO.
เอาหัวมาโคกับขอบเวทีครับ ผม กรรมการนับถึง5 แล้วแรนดี้ออร์ ตันจับเชมัสลุกขึ้นมา
Obviously, the WWE Universe feels the same way since the hashtag
6 แล้วครับผม จับเชมัส เหวี่ยงขึ้นไปบน
out of nowhere trends on social media whenever the Viper uncoils.
เวทีครับ ตามขึ้นมาครับมาสู้ข้างบนดีกว่ากระทืบไม่โดนครับ
It doesn't matter if an opponent is behind Randy Orton, in front of him, attacking him, the Viper is always one RKO from Victory.
ทุบมา โดน จับเชมัสครับ พาเชมัสเดินเล่นครับผม ต่อไปที่ท้องแรนดี้ออตันครับ ปัจจุบันนี้แชมป์ที่แรนดี้ออตันถืออยู่เมื่อสักครู่นะครับ
Oh, what an uppercut.
ถูกเปลี่ยนไปรูปแบบไปแล้วนะครับผมไม่เป็นแบบที่เราเห็น
Now Randy Orton seems to have lost a step.
แล้ว
He's got him covered.
แต่ช่วง
Kicks out in the nick of time.
นั้นนี่ยังช่วง
It'll take more than that.
ปี 2013 ของแรนดี้ออตันยังเป็นแชมป์เส้นนั้นอยู่ยังเป็นแบบ นั้นอยู่
Randy Orton, no problem in getting out of that
ตอนนี้ ครับแรนดี้ออตันกระโดดถีบครั้งที่2ครับ dropkick
Down he goes.
อีกทีหนึ่งครับ
That was impressive, Cole.
dropkick อีกครั้งแล้วทำยังไงต่อดีจับเชมัสลากมาครับลากขาเชมัส แล้วฉีกขาเลยครับผมอันตรายมากท่า นี้
That's going to hurt. Tear your hamstring.
ถ้าฉีกแรงๆนี่เอ็นที่ขาขาดได้เลยนะครับผมเอ็น ร้อยหวาย
Man, right to the arm. Hyperextend your elbow.
พิการเลยนะครับอันตรายมากจับ โกดกรรมการนับ
This could do it. And Sheamus powers out.
ได้แค่ หนึ่งครับ
Yeah, seemed to be just testing the waters a bit there.
สปริงยังเด้ง ดึงดีอยู่ครับเชมัสกระทืบ
This is it.
หลังจากโดนเล่นงานมาแล้วตอนนี้แรนดี้ออตันเอาคืนแล้ว เอาหักแขนนะครับผมหักแขน เชมัสเลย
Is he done?
หักแขนครับ ท่านี้ก็อันตรายนะครับ ข้อศอกหักได้เลยนะครับผม ต่อยไปที่หน้าแรนดี้ออ
Oh, and he slips out.
ตันแต่ละท่าอันตรายทั้ง
Wow, looked to me like he had it locked in pretty good.
นั้นอย่าไปเล่นนะครับ
I guess not.
อันตราย มาก จับใส่
Oh, and a backbreaker.
side backbreaker ไปครับผม
Right to the spine.
Oh boy, he is
จากแรนดี้ออตัน ลุกขึ้นแรนดี้ออตันเอา
Great job escaping, trying to turn this thing around.
หลบถีบไปที่ข้อพับด้านหลังได้ ครับ
He's fighting back here.
เอาจะ RKO ครับโดน
I expected nothing less, Cole.
ผลักออกไปได้
Oh boy, he is.
โอ้ยโดนเองครับผมแรนดี้ออตัน
And Sheamus slips out of harm's way.
ยกครับ backbreaker เข้าดัก ทุ่มไปที่เข่าครับ 3 ครั้งครับ
Three massive Irish curse backbreakers.
ผม
This just might be enough for him to take the victory.
backbreaker ไป 3 ครั้งอะที่เข่าจับกด 1 2 ยังทนได้
The shoulders are down. Can you believe this battle's not over yet?
แรนดี้ออตัน
So resourceful.
เชมัสบอกอะไรกันนี่ อะไรกันนี่ ลุกมาดิ พี่
What a stomp.
ยังทนได้กระทืบอีกหนึ่งที
Good grief.
กระทืบ จับแรนดี้ออตันนั่งครับบิดคอครับ
Now the old vicious head crank.
บิดอีก
Look at the torque.
บิดจนแห้งแล้ว
Oh, man, right to the neck.
ทุ่มลงไปครับ ต่อสายทำไม่ตายแล้วผม จะกด ulti แล้วครับ เชมัสจะใช้ ulti จับ แรนดี้ออตันยกใส่ท่าไม่ตายครับ
Sheamus, uh-oh, Sheamus has him up. Look at the power of the Celtic Warrior.
ขึงขึ้นแล้วใส่เป็น Shell Shock ครับผม Shell Shock
This one is
จับกดกรรมการนับ
Quick cover from Sheamus.
As a college student back in Ireland, Sheamus was a standout member of his school's rugby team.
1 2ยัง ทนได้ครับ ยังทนท่า ไม่ตายของ เชมัสได้แรนดี้ออตัน
Think of how devastating it must have been to be a player on the opposing team to get drilled by Sheamus running at full speed and you're not wearing any pads.
เชมัสถึง กับหงุดหงิดเล็กน้อยโอ้ แรนดี้ออตันแย่แล้วครับผม โดนแค่ RKO ได้แย่แล้วอาจจะบุก มาส่องไปที่ท้องได้
The only people who can relate to that are WWE superstars.
clothesline ล่วงลงไปครับ ลงไปพักแป๊บหนึ่ง อ้าวแรนดี้ออตันทำอย่างนั้นแพ้นะ
When you have all the physical gifts that Sheamus possesses, along with that type of killer instinct, you have your pick of whatever sport you want to pursue.
อ้าว กรรมการ แย่ง กรรมการแย่ง อะไรอะ อะไรกรรมการเอาเตะไปเลยไม่สนใจ
I'm sure his opponents in WWE wish the Celtic Warrior would have stayed in Ireland playing rugby.
จับนอน หงาย มากระทืบไปที่ต้นขา
It's no surprise that Sheamus is one of the top.
จับกด
Can he score the pin?
กรรมการนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวครับ
Maybe.
ยังทนได้
Sheamus gets the shoulder up. He's not giving up that easy.
ทำยังไงต่อดีจับเชมัสลากมาครับ ถอยหลังมาแทงเข่าไป ที่หัวครับผม
Torturous knee.
จับเชมัสหันหน้ามาครับ
What a kick.
กระทืบไปที่หน้าครับ
This might be it.
กระทืบอีก
Oh, my.
เรียกแล้วลุกมาดิเชมัสไอ้ผมตั้งพี่ เผือกของเราโดนทิ้งศอกแล้วพี่เผือก
Elbow drop with authority.
พี่ผี เผือกก็โดนได้งานที่แขนอีกแล้วครับโดนได้งานที่แขนเยอะวันนี้จับเชมัสลุกขึ้นครับแรนดี้ออตันทำยังไงต่อดี
Oh, my goodness, crushing it. Success breeds success. Great job escaping, trying to turn this thing around.
อ้าว โดนแก้ได้
When this guy's on,
อีกแล้วครับแต่แรนดี้ ออตันไม่สนใจครับ
look out.
จับเชมัสใส่ Fallaway Slam เวอร์ชันแรนดี้ออตันครับผม Fallaway Slam เป็นคนที่ใช้ท่าแนวสาย strength นะครับแนวพลังแบบ ประหยัดนะครับผม ถ้าที่ต้องใช้แรงนี่แรนดี้ออตันเป็นคนที่ทำได้ประหยัด
Wicked clothesline.
แรงมากนะครับ
Sheamus is going to have to improvise because he's not seeing any benefit.
damage ก็จะน้อยลงหน่อยครับไม่ค่อยแรง
Here he goes for the win.
1 2ได้ 2ครับยังทนได้
Gets the shoulder up. Wow. What's it going to take?
เฮ้ยนี่ไม่ ยอมเว้ย
I'm just as shocked as everyone else, Cole.
เอาไงดี กิน RKO ไหมน้องเอ้ย
And there are those biting, icy eyes, the venomous look
ยังไงดีฮะเนี่ย แผ่แม่เบี้ยไปหนึ่งที
of Randy Orton.
แผ่แม่เบี้ยไปดีครับ ถอยหลังฮะ แทงเข่าหัวแตกแล้วผมแทงเข่าไปที่
Knee drop. Success breeds success, and he's definitely having some right now.
หัว แตกหนึ่งสวยพี่สวยอะจังหวะนี้แตกแล้ว เลือดไหลเป็นเฮลบอยจับล็อกครับล็อกเป็น hammerlock เอาเชมัสบิดกลับมาได้แก้ได้ครับต่อเป็นที่ท้องแรนดี้ออตันตอก หลุดแล้ว จับเสียบเขาแล้วหุ้ยใส่ทำไม่ตายนะครับ ยกมา
Check out this power.
ขึงขึ้นถ้าไม่ตายที่สอง Shell Shock ครับผม
Way up high. High cross. Game, set, match.
Shell Shock
He's going for the pin. This could be it.
1 2 อุ้ยยังทนได้ครับถ้าไม่ตาย
Oh, somehow. Unbelievable.
โอ้ยเชมัสบอกอะไรกันนี่ ชนถ้าไม่ตายเชมัสได้2ครั้งกันแรนดี้ออตัน แล้วยกเสยครับ
And Randy Orton just slips out of harm's way.
จังหวะนี้ โอ้โหแรนดี้ออตันยังไม่ได้ใส่ RKO สักครั้งนะครับแต่โดน Shell Shock ไปแล้ว2ดอก ต่อยเอา โดนบล็อกโดนต่อยกลับมา
He has such a wide array of offense from anywhere in the ring.
แรนดี้ออตันเหมือนอยู่ครับเหมือน ยังไงดีออกให้ บัตรใส่ไปจอเบเกอร์สวนไหมครับผม
The quick reversal there by Randy Orton.
จับเอามาเสียบเข้าล็อกครับ ยกไปทิ้งกับเชือกครับผมเอาไปดีดสลิงกับ
Oh, jeez. Take all the wind out of you.
เชือก จับลุกขึ้นมา
He's fighting back here. I expected nothing less, Cole.
แล้วจะมัด แก้
And Sheamus reverses it.
ล็อกเชือกโดนโคตรไล่ครับ โหแรนดี้ออตันแย่นะครับโอกาสแพ้สูงมาก
Harsh impact.
แต่ตอนนี้โดนเชมัสได้งานแล้วจับกด
That should do it right there.
มาแล้วนับ 1 2 ยังง่ายไป
Two. What is keeping this competitor going? There's a reason Orton is the face of the WWE.
ถึงที่จะกินถ้า ไม่ตายมา 2 ครั้ง แต่ ไม่ตายน้ำตื้นแบบนี้เอาต่อยไปหนึ่งทีที่ลำตัว จับแรนดี้ออตันมา รวบขาเอามาดีดครับผมดีดเป็น slingshot ครับกับเชือก จับแขนแรนดี้ออตันฟาดหน้าก็เอาคืนครับ
Oh, nasty impact. Nobody controls the pace of a match
แล้ว จับแรนดี้ออตันลุกขึ้นจะทำไงดีครับ
quite like this guy.
ยกครับผม จับยก โอ้โห Samoan Drop ครับผม
Noise, what impact.
This is his opportunity to win this thing.
Samoan Drop แรนดี้ออตัน
I think that slam caught us all off guard.
แร นดี้ออตันแย่แล้วครับสภาพ แทงเข่าไปที่หัวยังไม่แตกครับแรนดี้ออตัน
Knee drop.
จับลุกขึ้นมาครับ ทำยังไงต่อดีเสียบล็อกกูทำไม่ตายครั้งที่3ครับ เชมัส โอกาสชนะสูงมาก
Awe-inspiring power by the Celtic Warrior.
Shell Shot ครับผมโอ้โหทำไม่ตายครั้งที่ 3 ไม่น่าจะรอด
The Viper kick.
Look at this.
แล้วน่าจะแพ้แล้ว 1 2 3 เรียบร้อยแล้วเชมัสชนะ
1,
ครับ
Sheamus gets the win.
โอ้โห
These superstars put on quite a show. Here's another look.
เนี่ยครับ จังหวะนี้ครับ จะใส่ RKO ไม่ได้ครับนี่เป็นอีกครั้งที่จะใส่
He's getting it done here.
RKO แล้วไม่ได้นะครับผม
Check him out here.
และนี่จะใส่ DDT พาดเชือกก็ไม่ได้ครับ
Yeah, he's putting in the work.
ทำอะไรไม่ได้แล้วผมแรนดี้ออตัน โหนี่จะใส่ RKO ได้สักสองนี่
He was on point the entire match, as you can see here.
Here is your winner, the Celtic Warrior, Sheamus!
Nice victory here tonight for Sheamus.
Wow, when you pick up a pinfall victory over somebody like that, you've done something right.
And it's matches like this one that make SmackDown such a success. Thank you so much for joining us.
เตรียมไปด้วยอยากดูคู่ไหนบอกมาได้ครับที่จัดได้จะจัดให้ชมสำหรับวันนี้สวัสดี